สองปีที่เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการนี้เลยเนี่ย กับการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้เนี่ย ตัวท่านมองว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ก็จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะ ในเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันได้ ส่วนสำหรับปีนี้นะครับผมก็มั่นใจว่า เอฟ ไอ เอ็ม Asia Road Racing เนี่ยนะ สามารถจัดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่า ความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็การ ที่คนไทยเราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ในการป้องกันของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการจัดการแข่งขันในบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับ เราก็ได้มีการจัดการแข่งขัน ไนท์มาราธอนมาเรียบร้อยแล้วในเดือนมกราคม ซึ่งก็เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ความพร้อมของจังหวัดบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์แล้วก็ความพร้อมของสนามช้างนะครับ เรามีความพร้อมในการที่จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความพร้อมตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเพราะความร่วมไม้ร่วมมือของคนบุรีรัมย์ทุกๆคน แต่ที่สำคัญนี่นะครับ ก็เป็นความพร้อมของ ทีมผู้แข่งขันด้วย โดยเฉพาะในประเทศไทยเราก็มีทั้งทีม Honda แล้วก็ทีม Yamaha เพราะฉะนั้นการแข่งขันเที่ยวนี้เรามีถึง สิบหก ประเทศที่มาร่วมทำการแข่งขัน แล้วที่บุรีรัมย์ของเราก็ได้เป็นสนามเปิด แล้วก็เป็นสนามที่ปิด ในเวลาเดียวกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ เราก็ต้องบอกว่าเราได้รับความไว้วางใจนะครับ แล้วการที่เราสามารถจัดตรงที่เราจะจัดตรงนี้ก็เป็นการ เรื่องการเอาการแข่งขันกีฬาเนี่ยมานำการท่องเที่ยว ผมมั่นใจว่าการแข่งขันคราวนี้เนี่ยก็จะมีนักกีฬาเข้ามาแข่งขันใน สิบหก ประเทศเท่าที่รู้แล้ว ก็มีนักแข่งขันเข้ามาร่วมการแข่งขัน แต่ที่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าการถ่ายทอดสด ออกไป มากกว่า สามสิบ ประเทศในตรงนี้เนี่ย ก็สามารถเป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปในตัวในเรื่องของความพร้อมของการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ จี พี ซึ่งเราจะมีการจัดการแข่งขัน ในปลายเดือนกันยาจนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ผมคิดแต่ที่สำคัญก็คือเรา จะทำการ จัดการแข่งขันกีฬา แล้วก็นำมาซึ่งการท่องเที่ยวมั่นใจว่า เป็นการเริ่มการ เปิดประตูของประเทศไทย แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจ ในเรื่องของการท่องเที่ยวของการกีฬาเนี่ยได้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสิ่งเหล่านี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ชาวบุรีรัมย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและช่วยกันดูแลนะครับ และช่วยกันป้องกันในการที่เราสามารถจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้ก็ต้องขอบคุณสนามช้างนะครับ แล้วก็ท่านประธานท่านเนวินชิดชอบนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและเอื้อเฟื้อในการ ให้สนามในการแข่งขันคราวนี้ครับ ครับเรียบร้อยนะครับ
งั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์
เดี๋ยวท่าน